เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ ลูกๆทั้งหลาย เวลาเราเริ่มจะปฏิบัติ กลับจิตกลับใจเข้ามาสู่ภายในก่อน นะให้จิตและสติตื่นก่อนนะคะให้จิตและสติตื่นตัว ถ้างอรู้ง่วงนอนอยู่ให้เรากลั้นลม กลั้นลมไว้ก่อนนะคะให้มันรู้สึกตื่นตัว หรืออาจจะแวบคิดอะไรขึ้นมาสักหน่อยนึง มันคิดเรื่องตื่นเต้นขึ้นมาสักหน่อยนึงพอมันตื่นขึ้นมาแล้วก็เริ่ม นะมาสูดลมกลั้นลมปล่อยลมเลยทีนี้ทำงานเลยนะคะไม่ต้องรีรอ การที่เราจะชกนะคะจะจะขึ้นชกบนสังเวียน นะอย่ามัวลำมวยอยู่เลยนะคะ ลีลาอยู่เลยขึ้นมาชกเลยกลับจิตและสติเข้าไปข้างในนี่แหละเขาเรียกว่าชกทันที นะ ถ้ามันไม่ง่วงนะคะถ้ามันไม่ง่วงนี่นะ หรือว่า ถ้าจิตเรามันส่งออกได้รีบกลับข้างในเลยกลั้นลมไว้เลยชก เรียกว่าชกเลยฮุกเลย <laughs> เพราะว่าให้สติและจิตของเรา มันทำงานทันทีเลยเพราะว่าที่เรา ผ่านมาเนี่ยเราทิ้งจิตและทิ้งสตินะคะให้มันเลื่อนลอยไปกับสิ่งที่ทางโลกดึงไว้ พอเรามาอยู่ตรงจุดนี้เนี่ยจิตและสติอยู่ภายในเนี่ย มันก็จะเริ่มทำงานได้ทำงานไวขึ้นนะได้ทำงานไวขึ้น ก็ขอให้เป็นเป็นจุดนะคะเป็นจุดที่เราสนใจให้ความสนใจตรงนี้เลยนะมันจะทำให้ได้ผลมันไม่เนิ่นช้านั่นเอง ถ้าจิตนะจะลอยไปโน่นไปนี่นะจะส่งออกรีบกลับมากลั้นลมก่อนเลย ขมแมวท้องไว้ตัวตึงตัวเกร็ง เวลานั่งเนี่ยให้ตั้งฉากกับโลกส้นเท้าเนี่ยไปชิดโคนขาเลย ทำเลย แล้วลูกนะคะเปลี่ยนวิธีคิดปรับวิธีคิดอย่าคิดว่ามาปฏิบัติแล้วมันจะสุขสบาย มันจะสุขสบายต่อเมื่อเราปฏิบัติเสร็จแล้วนะคะเราออกจากการปฏิบัติแล้วอันนั้นสุขสบายแน่นอน นะ เปลี่ยนใหม่นะคะเปลี่ยนความคิดใหม่ นะแม่เมื่อวานก็ลูกมาเข้ากลุ่มนะคะกับแม่เสร็จแล้วก็ มาฝึกปฏิบัติแม่ก็เชิญเข้ากลุ่มเรียบร้อยลองปฏิบัติดู เขาทำแล้วเขาบอกว่าทุกข์จังเลยไม่ไหว ไม่ถูกจริตว่าอย่างนี้นะ ที่จริงเรามาดัดนิสัยนะ ถ้าเราจะปฏิบัติแล้วให้ถูกจริตเรานี่ไม่ต้องปฏิบัติอะไรเลยอยู่อยู่ไปอย่างนั้นแหละ ทำงานทางโลกไปเรื่อยๆเรื่อยๆกินถึงเวลากินก็กินถึงเวลานอนก็นอน นะอาจจะสนเซเฮฮาอะไรได้ คือไม่ต้องปฏิบัติ ลมก็ไม่ต้องมายุ่งกับมันเนี่ยอันนั้นคือ มันเป็นจริตกิริยานิสัยของเรานะเป็นอุปนิสัยของเราอยู่แล้ว การมาปฏิบัติธรรมเนี่ยมันเปลี่ยนนิสัยนะเปลี่ยนการปฏิบัติ เปลี่ยนวิถีชีวิตของเรา นะจากการที่เราส่งจิตออกนะคะไหลไปกับโลก นะส่งจิตออกไปประเมินคนอื่นไปควบคุมคนอื่นให้กลับมาควบคุมตนเองนี่เอง ต้องกลับมาควบคุมตนเองนะ ถ้าเราปฏิบัติแล้วควบคุมคนอื่นอันนี้ก็สร้างจิตสังขารใหม่ทันทีเลยสร้างตัวสร้างตนขึ้นมาใหม่ ฉะนั้นเวลาปฏิบัติเราก็ต้องควบคุมตนเองนี่แหละควบคุมจิตและสติ นะร่างกายมันก็เป็นของมันอย่างนั้นนะดูแลให้มันกินมันนอนนะให้มันพักผ่อนทำความสะอาดมัน ให้มันขี้มันเยี่ยวตามปกติอย่า อย่าไปอดอาหารนะคะอย่าไปอดอาหารให้มันหิว แต่ว่าพามันกินพอสมควรนะให้มีอาหารในร่างกายให้ครบห้าหมู่ แล้วก็ไม่ต้องกินบ่อยนะคะกินสักมื้อหนึ่งนะ กินอาหารครบห้าหมู่นี่กินสักมื้อหนึ่ง มื้อกลางวันมื้อเพลก็ได้ ส่วนมื้อเช้าก็เป็นชงเครื่องดื่มเครื่องชงที่เป็นธัญพืชอะไรได้ ตอนเย็นก็เป็นน้ำปานะน้ำ ผลหมากรากไม้นะคะในที่พ่นพวกดอกคำฝอยกระเจี๊ยบเป็นน้ำขิงน้ำข่าอะไรไป นี่แหละน้ำอะไรทั้งหลายที่เราชงชงกัน ฉะนั้นพามันกินแค่นั้นเองเพราะว่ากินมากมันจะอ้วน มันจะหนักเนื้อหนักตัวและมันจะขี้เกียจทำภาวนา <laughs> ถ้าเรามันผอมเนี่ยมันขยันนะ แม่ไม่ได้อ้วนฉุเลยนะคะแม่เนี่ยน้ำหนักแม่เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะเมื่อยี่สิบปีที่แล้วน้ำหนักแม่ก็เท่าเดิม เสื้อผ้าแม่ก็ใส่ตั้งแต่ยี่สิบปีมา ชุดขาวแม่ใส่มาเนี่ยตั้งแต่ยังไม่ได้บวชนะคะแม่ก็ใส่ชุดขาว แต่เป็นชุดขาวที่เป็นกางเกงนะเป็นเสื้อกางเกงของ อ่าพวกอุบาสกอุบาสิกาที่เขาใส่มันสะดวกนะเคลื่อนไหวสะดวกนะกางเกงแขนกระบอกแขนสั้น แต่มาเปลี่ยนที่เป็นชุดชีเนี่ยก็ตอนปีหกศูนย์นะคะ ส่วนกระโปรงนี่ใช้ได้อยู่แม่ก็ใช้ได้อยู่นะ กระโปรงเงี้ยบางทีนะ เสื้อบางผืนนะที่มันเป็นเสื้อ แบบของ ของนักบวชนะหญิงเนี่ยแม่ก็ใช้ได้อยู่เสียดายนะคะ ชุดใหม่ก็ไม่กี่ชุดที่ลูกๆส่งมาให้นะคะลูกๆส่งมาให้ ก็มีอยู่ มีน้องพัดน้องแพตตี้นะคะ น้องปิ๋มนะคะที่ส่งชุดมาให้แม่ ในชุดขาวชุดแม่ชีนี่นะ แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นชุดที่แม่ใส่นอนนะคะเป็นกางเกงเป็นเสื้อขาวกางเกงสีขาวชุดนอน เป็นผ้ายืดนะก็ใส่อยู่บางทีก็ใส่ซับข้างในเวลาเย็นๆ อ่ะไม่ค่อยเปลืองนะคะชุดเครื่องแต่งกายไม่เปลืองแต่ที่มันจะเปลืองคือข้าวปลาอาหาร เพราะเรากินทุกวันมันก็หมดไปทุกวัน นี่แหละ ฉะนั้นลูกอย่าพาร่างกายกินมากนะมันอ้วนแล้วมันขี้เกียจทำ แล้วก็กลับมาพิจารณาร่างกายของเราเป็นประจำบ่อยๆพิจารณาเวลาหลับตาเนี่ยก็กลับไปดูที่ศีรษะที่ใบหน้าที่ร่างกายทุกส่วนเคลื่อนลงไปถึงปลายนิ้วมือนิ้วเท้า หยุดเป็นที่ที่อยู่ก็ได้ ตรงไหนที่หาเวทนาไม่เจอให้ลูกหยุดนะคะ สมมติดูตรงนี้ศีรษะยังไม่มีเวทนาก็หยุดอยู่ตรงนั้นสักสองนาทีอย่างนี้นะ นะหรืออาจจะเอามือไปเกาๆอะไรสักหน่อยหนึ่ง นะ แมงวันมายุ่งแล้ว <laughs> เดี๋ยวยุงเดี๋ยวแมงวันเดี๋ยวแมงวี แม่ก็จัดจุดยากันยุงทุกครั้งเลยเพราะว่าอยู่ที่นี่ยากันยุงจำเป็นมากนะจำเป็นมาก เช้ามาก็จุดกลางคืนก็จุดนะ ไม่ต้องให้ยุงมารบกวนแล้วก็ไม่ต้องมานั่งคันนั่งอะไรมันก็ไม่มีนะใช้จุดยาแล้วก็ไม่มีละ ที่นี่มันป่าเยอะ แล้วก็ชอบป่าด้วย ค่ะ นะเวลาปฏิบัตินะ พยายามทำจิตให้เป็นหนึ่ง นะจิตเป็นหนึ่งคือจิตตั้งมั่นนั่นแหละจิตหรือสติ นะส่วนใหญ่แม่ก็ให้มันเป็นเพื่อนกัน จิตและสตินะให้ตั้งมั่น อานาปานสติก็ให้ตั้งมั่นอยู่ที่รูจมูกก่อนนะคะ พอตั้งมั่นอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ย เห็นลมแล้วเนี่ยจิตและสติก็ลองเคลื่อนนะคะเคลื่อนไปทั่วสารพางกาย สำรวจตรวจตราเวทนาและความรู้สึกทั่วร่างกาย เราก็จะเห็นนะคะเห็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปนี่แหละ เราจะอิสระจากทุกข์นะลูกๆทั้งหลายมันจะอิสระจากทุกข์จริงๆจิตของเราก็จะตื่นรู้เบิกบานคือมันจะเบิกบานนะมันจะไม่มีเรื่องเศร้าหมองนะ มันไม่ง่วงด้วยนะลูกเวลาปฏิบัติ ถ้าเราตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาเนี่ยออกซิเจนเข้าไปในร่างกายเนี่ยมันจะทำให้ไม่ง่วง มันง่วงนี่ก็หนึ่งอาหารเยอะแล้วมันออกซิเจนไม่พอเนี่ยนะคาร์บอนไดออกไซด์เยอะในร่างกายมันจะง่วงนะ แต่ถ้าอาหารน้อยๆนะคะสูดลมยาวๆลึกๆบ่อยๆนี่นะ มันตื่นตัวนะออกซิเจนอยู่ในร่างกายแล้วมันจะไม่ง่วง กลางคืนแม่บางที ตีหนึ่งตีสองแม่ก็รู้สึกตัวแล้วเงี้ยลุกมาโน่นๆนี่นี่ นะเปิดประตูให้ทาโร่เข้ามานะไปถ่ายหนักถ่ายเบา นะคะ แล้วก็จากนั้นเราก็โน่นโน่นนี่นี่นั้นมันไม่หลับแล้วนะคะตื่นตีหนึ่งตีสองไม่หลับแล้ว ตีสามก็เปิดห้อง ไฟไม่ค่อยเปิดเพราะว่าจะแยงตานะแยงตาคนที่เขานอนอยู่ นะบางทีถ้าถ้าเขายังไม่ตื่นเราก็ยังไม่เปิดไฟแต่ก็ใช้โป๊ะเล็กๆเฉพาะเห็นนะหน้าจอที่เราจะมาเปิดห้อง <laughs> เกรงใจนะคะคนอยู่ด้วยนี่แม่ก็จะ แคร์ความรู้สึกทุกคนเลยนะคะใครที่มาอยู่กับเรา ภายในเรานี่ไม่มีเลยที่จะทำร้ายเพราะว่าถ้าเราคิดที่จะทำร้ายทำลายคนอื่นมันจะบันทึกกรรมให้เรานะ เป็นคนโหดร้ายไปเลยศีลข้อหนึ่งบกพร่องเลยนะ ถ้าเราด้วยเจตนาเนี่ยเจตนาจะให้เขา ตื่นให้เขาสะดุ้งตกใจหรือให้เขาไม่มีความสุขเนี่ยเราบันทึกกรรมทันทีเลย แรงกว่านะรุนแรงกว่ากรรมที่ไม่ได้เจตนา อย่างกรรมที่ไม่ได้เจตนาเนี่ยเราไปอาจจะไปทำอะไรตกหล่นเสียงดังคนที่นอนอยู่สะดุ้งอันนี้ไม่ได้เจตนา เพราะเราขาดสติ แต่ถ้าเราเจตเจตนาว่าจะทำเปิดไฟให้แยงตาคนนอน ทำเสียงดังคลมคลำคลมคลำให้คนนอนเขา นอนลุกมาอย่างนี้อันนี้ไม่ดีละนะไม่ดีเพราะว่ามันบันทึกกรรมของเราเองไม่ใช่กรรมของคนอื่นหรือกรรมของเรานี่แหละ ฉะนั้นเวลาเราทุกข์เนี่ยนะ เราอย่าเพ่งจิตไปหาคนอื่นนะ เวลาเราทุกข์เราต้องดูว่าใจของเรายึด ยึดสิ่งที่ผ่านมานะยึดสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่ หรือยึดสิ่งที่ยังมาไม่ถึงเนี่ยไปโหยหาอนาคตอยู่วาดวาดโครงการ แม่มาอยู่ที่นี่ลูกบางรูปบางนามก็บอกว่า นี่นะต้องหาสตางค์ไว้นะเอาไว้ซื้อที่สักแปลงหนึ่ง นะสร้างอาสมกุฏิสักหลังหนึ่ง มีสองสามห้องนี่นะ แม่บอกไม่คิดอนาคตขนาดนั้นเลย เพราะตังเราทุกวันนี้ก็เอามาไว้ซื้อกินแค่นั้นเองว่างี้นะ เอามาไว้ซื้อของกินนะคะเอาไว้ เป็นค่าน้ำค่าไฟในการที่เราจะอยู่ตรงนี้ เพราะเราไม่มี อ่า อะไรนะมันไม่ได้บิณฑบาตเหมือนพระไงถ้าพระเนี่ยอุ้มบาตรไปบิณฑบาตนะคะที่ตามหมู่บ้านตามตลาดมันก็มีของกินแล้วไม่ต้องทำ อย่างที่นี่เราไม่ได้ทำเหมือนพระนะคะ เพราะว่าสังคมของที่นี่เขาก็ไม่ได้ยอมรับนะคะว่า ให้บิณฑบาต แม่ก็เคยไปถามแล้วนะถามหลายๆคนแล้วผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็ บอกไม่มีประเพณีให้แม่ชีหรือผู้หญิงบิณฑบาต เราก็อยากจะประพฤติปฏิบัติตามคำสอนพระพุทธองค์นะคะก็คือให้ขอกินนี่แหละ ให้อุ้มบาตรไปขอแล้วก็ให้พรให้คำสอน เป็นการ เผยแผ่คำสอนแต่พอดีแม่มาอยู่ตรงจุดนี้แม่ไม่กังวลตรงนี้เพราะว่า พอเราออกอากาศแล้วทุกคนก็เห็นนะคะคนที่มีบุญนะ คนที่มีบุญหรือธรรมะจัดสรรจะเห็นคลิปของแม่ นะถ้าคนที่ยังอยู่ในโลกโลกโลกียะก็จะมองไม่เห็นนะไม่เห็นคลิป จิตใจเขายังไม่ดึงดูดนะคะพลังงาน แม่พูดไปเนี่ยพลังงานมันจะอยู่ในลมหายใจแล้วก็มันอยู่ในเนื้อหาสาระมันอยู่ในเสียง ในภาพในรูปในภาพในเสียงที่ไปกับคลิปวิดีโอด้วยนะ พลังงานเสียงนี่ไปทุกที่เลยทั่วจักรวาลเลย ลูกที่อยู่ต่างประเทศนี่เขายังรู้สึกได้เลยมันเป็นพลังงานนะ พลังงานรูปรสกลิ่นเสียงนี่ถ้ายิ่งเรามีความ ปรารถนาดีนะคะให้คนอื่นหลุดพ้นทุกข์เนี่ย มันก็มีพลังงานมากมายเพราะว่าเราฝึกหัดขัดเกลามาแล้ว เราชำระจิตชำระใจมาจนจิตที่มันตั้งมั่นเสถียรไม่คิดร้ายกับใครนี่แหละ ไม่มีอิจฉาริษยาไม่มุดมุ่งร้ายกับใครไม่โลภไม่โกรธไม่หลงนี่แหละจิตมันจึงมีกำลังที่จะมีคุณค่ามหาศาล แม่ส่งมาพร้อมกับ เนื้อหาคำสอน นะส่งพลังจิตมากับเสียงนะ พลังงานเสียงก็เป็นพลังงานชนิดหนึ่ง พลังงานจิตที่เราปรารถนาดีก็มาพร้อมกับเสียงเลยนะลูกทั้งหลาย มาทั้งพร้อมกับภาพพร้อมกับเสียงแล้วก็ความรู้สึกมาด้วยกันเลย นะส่งมาเลยลมหายใจนะเข้ามาอยู่ในลมหายใจลูกๆทั้งหลายมันเชื่อมกันตรงนี้นะ ลูกบางรูปบางนามเวลาทุกอกทุกใจทำไมเห็นแม่ปรากฏในนิมิต ในจิตใต้สำนึก เห็นแม่มาชวนสูดลมกลั้นลมปล่อยลม นะเห็นแม่มาปลุกขณะนอนอยู่นะ นอนหลับไหลแม่มาปลุก บางรูปบางนามในฝันรู้สึก ไปตกระกรรมลำบาก แม่ไปช่วยอย่างนี้นะเห็นแม่เข้าไปหาเลยว่างี้ นะเป็นลักษณะแม่ชีนี่แหละนะอย่างนี้นะไป ก็มีฆราวาสคนหนึ่งนะคะ ไม่สบาย นะไม่สบายไปโรงพยาบาลกลับมาก็ยังไม่สบายไม่หาย อยู่ๆคืนนั้นเนี่ย นิมิตเห็นว่าแม่เนี่ยมา แผ่เมตตาให้ว่างี้นะ แม่นะตัวลอยอยู่ว่างี้นะแล้วก็เอามือยื่นมาหาเขาแล้วก็แผ่เมตตาว่างี้นะสเพสตาว่างี้มีเสียงด้วยเห็นรูปเห็นเสียงเห็นแม่ชุดขาวนี่ เขารู้สึกมีความรู้สึกเหมือนสัมผัสแม่จริงๆว่านะเห็นแม่จริงๆในในฝันในนิมิต พอเช้ามาโรคที่เขาเป็นอยู่นะหายว่างี้แม่ก็เออ มันก็เป็นความสัมพันธ์ทางพลังงานนะพลังงานความรู้สึกมันมันสัมพันธ์กันมันเชื่อมกัน จิตนี่แหละพลังงานจิตมันเชื่อมกันได้ รูปรสกลิ่นเสียงมันเชื่อมกันได้ ฉะนั้นลูกอย่าไป น้อยอกน้อยใจหรือกังวลเลยป่วยอยู่เนี่ย ฟังเสียงแม่ระลึกถึงแม่ระลึกถึงครูบาอาจารย์ท่านไหนก็ได้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นแม่ก็ได้ นะแต่แม่นี่เป็นผู้หญิงไงนะใกล้ชิดลูกได้ไงคะ ที่จริงลูกๆแม่ในผู้ชายก็มีผู้หญิงก็มีนะคะอายุตั้งแต่ ยี่สิบสามสิบไปถึงเจ็ดแปดสิบ ทั้งหญิงทั้งชาย ไม่มีเลือกเพศเพราะว่าใครที่มาปฏิบัติกับแม่ก็เป็นพรหมจรรย์รักษาพรหมจรรย์คือไม่ใช่หญิงจ๋าหญิงแจ๋ว ไม่ใช่ผู้ชายที่ห้าวหาญที่โหดร้ายไม่ใช่ เป็นกลางๆไปแล้วนะส่วนใหญ่ <laughs> ลูกๆทั้งหลายนี่เป็นกลางๆไปนะแม่ก็ชื่นใจนะ มาหาแม่นี่ บอกว่าไม่วูบวาบอะไรหรอกว่างี้นะ มันทำอย่างนี้จิตเป็นกลางแล้วนะ ไม่รู้สึกว่าแม่เป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายอะไรทั้งนั้นแหละ ตัวเขาก็เหมือนกันว่างี้ นี่มันก็มีนะคะ มี เวลาเราฝึกหัดขัดเกลาจิตใจมันจะทำให้เป็นกลางได้ เห็นผู้หญิงผู้ชายก็ธรรมดา มันไม่ได้เห็นว่าเป็นคนต่างเพศแล้ว เนี่ยถือพรหมจรรย์นะคะ เป็นเพศเดียวกัน ค่ะ ก็ขอให้ลูกฝึกหัดขัดเกลาไปนะคะ มันไม่ยากเกินความสามารถของมนุษย์ของเรานี่แหละ มนุษย์ปฏิบัติได้นะ พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่าผู้ที่ได้เกิดเป็นมนุษย์เนี่ย เพราะศีลห้านะคะ ยากที่สุดนะ แต่ถ้าได้เกิดแล้วก็ถือว่าโชคดีที่สุด แล้วโชคดีมากขึ้นคือได้พบพระพุทธศาสนา ได้พบพระพุทธเจ้า ได้พบคำสอนนี่นะ แล้วก็ยากยิ่งขึ้นไปที่เราได้เข้าสู่กระแสจิตอริยะ กระแสจิต ว่างจิตนิพพานนี่แหละ ในสามอย่างนี่แหละ ถ้าใครทำได้ ถือว่าสำเร็จนะ ไม่เสียชาติเกิด เราสำเร็จเลย หน้าที่ของเราทำหน้าที่ตรงนี้แล้ว ทุกอริยสัจเรารู้จักทุก ความไม่เที่ยง ความเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา สมุทัยต้นเหตุของทุกข์ก็คือความคิดปรุงแต่งความคิดจิตตสังขารนี่เองนะคะ จิตวิญญาณทั้งหลายเนี่ยไปหาเรื่องหาราวจิตหาเรื่องจิตส่งออก พวกนี้แหละเป็นต้นแต่ต้นเหตุของทุกข์เป็นสมุทัย นิโรธเนี่ยเราทำให้กิเลสดับเนี่ยนะคำว่านิโรธคือกิเลสดับนะ ความโกรธดับไป ความโลภดับไป ความหลงดับไป อนุสัยกิเลสดับไปนะคะ ที่จะพาเราไปเกิดน่ะ จะไปเกิดดีมันก็ยังเกิดอยู่คือเกิด อบายภูมิก็ยิ่งแย่ใหญ่เลยอย่างเงี้ย มันก็ดับไปดับไปดับไปดับทีละเล็กทีละน้อยคือดับความโกรธนี่แหละมันก็อบายภูมิเราจะดับนะ ถ้าดับความโกรธได้นี่เราไม่เกิดอบายภูมิแน่นอน ดับความโลภได้ก็ไม่เกิดในเปรตแน่นอน ดับความหลงได้ไม่เกิดในสัตว์เดรัจฉานแน่นอน นะถ้าเรา อาศัยอานาปานสติและวิปัสสนานี่เองนะคะอยู่กับลมนี่แหละเกาะลมหายใจ นะความโลภมันก็ดับไปความโกรธก็หายไป ความโกรธความโลภความหลงนะความโกรธมันจะดับก่อนนะที่แม่ดูตัวเองเนี่ย ความโกรธจะดับก่อนความโลภจะดับตามมาและความหลงนะคะ ที่หลงกินหลงนอนหลงสนุกสนานหลงรูปรสกลิ่นเสียงหลงหน้าหลงตาหลงค่าใหญ่ค่าแน่นี่แหละ มันก็ดับไปนะคะตอนนี้ความไม่มีตัวตนของเรามันรู้สึกจะชัดเจนขึ้นชัดเจนขึ้นคือมันว่างนะคะเป็นจิตว่างว่างจากกิเลสว่างจากความโกรธ ว่างจากความยึดมั่นในตัวตนนี่แหละ บางทีใครมาหาแม่นะคะ มายกมือไหว้แม่ก็ยกมือไหว้ตอบเลยนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่แม่ก็ยกมือไหว้ก่อนนะ นะเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเราเนี่ยยกมือไหว้เลย นะบางคนมาบอกว่าแม่เป็นชีไหว้ทำไมว่างี้แม่เป็นชีแล้วนะว่างี้โอ้แม่ไม่ได้เป็นชีว่างี้ แม่เป็นคนธรรมดา ใครมายกมือไหว้แม่ก็ไหว้ตอบนะใครเป็นผู้ที่มี อาวุโสกว่านะคะมีศีลมีธรรมแม่ก็ยกมือไหว้ได้แม้แต่เด็กๆแม่ยังไหว้ได้เลย นะเด็กเล็กเด็กน้อยนะคะที่มาประพฤติปฏิบัติยกมือไหว้เราก็ยกมือไหว้ตอบนะเราไม่ได้ถือตัวถือตนนะ คนที่มีตัวตนอยู่ก็ เราเป็นชีอย่างเงี้ยไม่ยกมือไหว้ใครหรอกเงี้ยยิ่งพระยิ่งนี่ใหญ่เลย นะคะ ที่จริงการเป็นพระเนี่ยเราก็สามารถจะยกมือไหว้นะคะเพื่อนด้วยกันสหธรรมิกได้ครูบาอาจารย์ได้ นะเคารพนับถือกันอาจจะไม่จำเป็นต้องยกมือไหว้แต่นอบน้อมค้อมหัวให้นี่แหละ อย่างนี้ก็คือความไม่มีตัวตนของเราบังเกิดแล้วนะคะปรากฏให้เราเห็นแล้ว ขอให้ลูกทั้งหลายนะคะอยู่ในจุดนี้ให้ได้ค่ะคลิปนี้นะคะคงจะมีประโยชน์ต่อลูกๆทั้งหลาย การฝึกให้จิตว่างจิตไม่มีตัวไม่มีตนนะคะด้วยการเจริญอานาปานสติและวิปัสสนานี่เองเกาะลมหายใจไว้เสมอๆความไม่มีตัวตนของเรามันจะหมดไปความทุกข์มันก็หมดไปนะ ในเมื่อเราไม่มีตัวไม่มีตนในความทุกข์มันก็ดับไปนะมันไม่อยู่กับเราแน่นอน งั้นจะมีคนบรรลุธรรมทำไมล่ะพระพุทธองค์บรรลุธรรมก่อนแล้วเงี้ยโกณฑัญญะบรรลุนะถัดมา ภัททิยะวัปปะมหานามะอัสสชิกันบรรลุธรรมในวันถัดถัดถัดมา ได้นะพระอรหันต์เพิ่มอีกห้ารูป เห็นไหม นะจากนั้นก็เพิ่มขึ้นมาเพิ่มขึ้นมานะคะจาริกไป ไปอบรมสั่งสอนนะ ผู้ที่มีจิตมีใจที่พอจะสั่งสอนได้เป็นเวไนยนะคะเป็นเวไนยสัตว์สั่งสอนก็บรรลุธรรมได้นี่แหละ บางรูปบางนามก็ต้องพระพุทธองค์โปรดจึงจะบรรลุธรรม บางรูปบางนามก็ต้องสาวกโปรดจึงจะบรรลุธรรม มันก็เป็นธรรมดานะเหมือนสมัยนี้ พระสอนมาตั้งนานลูกก็ไม่บรรลุธรรมอย่างนี้นะทำยังไงก็ไม่เข้าใจปฏิบัติตามไม่ได้ แต่พอมาฟังคลิปแม่ลูกเห็นช่องทางเห็นแผนที่ไปต่อได้เนี่ยเขาเรียกว่าบรรลุธรรมนะบรรลุธรรมขั้นต้นแล้วนะ นี่แหละ ไม่ใช่ว่าเฉพาะพระแล้วจะทำให้บรรลุธรรมนะคะ ฆราวาสก็ได้ชีก็ได้ภิกษุณีก็ได้ นะได้ทั้งนั้นเลยใครที่มีวาสนาบารมีต่อกันนะคะ ขอให้ลูกๆทั้งหลาย นะประสบความสำเร็จคือวิมุตติหลุดพ้นจากความคิดจิตตสังขาร การเวียนว่ายตายเกิด คือเกิดความคิดและทุกข์นี่แหละ ในประจำวันนี่แหละ ถ้าเรานะอยู่กับลมหายใจแล้วมันจะไม่คิดเล็กคิดน้อยนะ มันก็จะไม่ทุกข์เล็กทุกข์น้อย บางทีคิดใหญ่ก็ทุกข์ใหญ่ คิดน้อยก็ทุกข์น้อยนะคะ คิดเล็กก็ทุกข์เล็กนี่แหละ นะ คิดเล็กคิดน้อยคิดใหญ่นะ อะไรทั้งหลายทุกข์หมดเลยนะ กลับมาเกาะลมหายใจแล้วจะหายทุกข์เลยนะ อย่าเพิ่งเชื่อต้องพิสูจน์นะคะ ลูกขอให้พิสูจน์นะคะ